นะครับทีเนี้ย เราบอกว่าเงินเฟ้อเราอ่ะตอนนี้ติดลบใช่ไหมครับ อ่านะครับเดี๋ยวเราลองดูรูปนี้ดูรูปนี้ นะครับ อันนี้คือกรอบของแบงก์ชาตินะฮะ กรอบของมันนะ policy rate ปัจจุบันเนี่ยนะครับก็อยู่ที่ราวประมาณ สองจุดห้า นะครับเงินเฟ้อกรอบเนี่ยก็ จัดว่าจะวางไว้ประมาณหนึ่งนะ หนึ่ง หนึ่งถึงสาม หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ โอเคไหมครับอ่านี่คือกรอบเงินเฟ้อปัจจุบันเนี่ยทั้ง ซี พี ไอ แล้วก็ Core ซี พี ไอ เนี่ยมันอยู่ต่ำกว่ากรอบ อยู่อยู่ต่ำกว่าแม้กระทั่งกรอบล่างอ่ะ ผมก็ไม่รู้จะบ่นยังไงนะฮะแบงก์ชาติก็บอกว่าไอ้สาเหตุที่เงินเฟ้อเราติดลบและอยู่ต่ำกว่ากรอบล่างเนี่ย มันมีเหตุผลมาจากการที่ มีมาตรการของภาครัฐในการที่จะมาอุดหนุนพลังงาน อ่าถ้าไม่มีมาตรการของรัฐป่านนี้นะเงินเฟ้อเนี่ยมันขึ้นมาแล้ว คือ คือ คือก็ไม่เข้าใจอะนะว่าทำไมต้องเอานี้มาเป็นเหตุผลนะนะเออเขาบอกว่าถ้าไม่มีมาตรการนั้นป่านนี้เงินเฟ้อมันมาแล้วเออถูกไหมครับ ซึ่งมาตรการมันเป็นมันเป็นเหมือนส่วนหนึ่งของกิจกรรมทางด้านเศรษฐกิจอยู่แล้วอะไม่มีประเทศไหนในโลกที่ไม่มีมาตรการในการที่จะสนับสนุนราคาพลังงานนะครับเวลามันพลังงานมันขึ้นเนี่ย คือเข้าใจว่านั้นเงินเฟ้อมันก็เหมาะสมกับสถานการณ์อยู่แล้วโอเคแต่เขาบอกว่าเออที่มันเงินเฟ้อมันไม่จริงๆแล้วที่มันติดลบอะมันมาจากมาตรการของรัฐ ถ้าไม่ได้ถ้ามีมาตรการของรัฐเนี่ยคือเส้นสีดำถ้าไม่มีนะป่านนี้เงินเฟ้อมันเป็นบวกแล้วแต่คุณสังเกตนะต่อให้เงินเฟ้อมันจะเป็นบวกแม่งก็ปิ่มติดศูนย์อยู่ดีและการปิ่มติดศูนย์เนี่ยมันก็ห่างไกลความเจริญมันต่ำกว่ากรอบร่างที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อยู่ดี เออกูไม่รู้จะบ่นยังไงแต่กระนั้นก็ตามทีเขาบอกว่าเงินเฟ้อเนี่ยเดี๋ยวมันจะขยายตัวเพิ่มขึ้นไปเข้าใกล้กรอบนะครับในระยะถัดไปในช่วง คิว สอง คิว สาม คิว สี่ ถามว่าเป็นไปได้ไหมคำตอบคือเป็นไปได้ทำไมถึงเป็นไปได้เนี่ยมันมาจากรูปนี้อันนี้คือดัชนีราคา ดัชนีราคานะหมายความว่าก็เอาราคาสินค้าทุกๆอย่างอ่ะมาเฉลี่ยกันอ่ะ คุณจะเห็นได้ว่าดัชนีราคาของเมื่อปีที่แล้วก็คือเส้นสีเนี่ย อันนี้คือดัชนีราคาของปีที่แล้วคือปี สองพันยี่สิบสาม ครับถ้าบอกว่าก๋วยเตี๋ยวนะฮะ ตอนต้นปีเนี่ยอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยแปดบาท ปลายปีเนี่ยราคาก๋วยเตี๋ยวเหลืออยู่หนึ่งร้อยหกบาท เห็นป่ะแปลว่าราคาราคาก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมันลดลงใช่ไหม นี่คือฐานของปีที่แล้ว ทีเนี้ยด้วยความที่ปลายปีที่แล้วก็คือธันวาคมปีที่แล้วราคามันอยู่หนึ่งร้อยหกใช่ไหมครับ เส้นนี้คือเส้นของปี สองพันยี่สิบสี่ ปี สองพันยี่สิบสี่ มันก็ต้องต่อต่อมาจากเส้นนี้เข้าใจความหมายป่ะ <coughs> โอ้ย ไม่น่ากินถั่วเลยผม นะฮะ พอดีเมื่อเช้าหิว นะฮะเอาสมมุติผมใช้เป็นสีเหลืองแล้วกัน คือเนี่ยสีเหลืองเนี่ยมันมาตรงนี้มันก็ต้องมาต่อตรงนี้ไงเพราะว่ามกราปีนี้มันก็ต้องต่อกับธันวาคมปีที่แล้วถูกไหมครับแต่ว่าเอามาภาพนี้เพื่อจะได้เห็นเปรียบเทียบมกราเทียบกับมกรา คุณจะพบว่าอะไรก็ ราคาก๋วยเตี๋ยวมันก็ขยับขึ้นมาจากหนึ่งร้อยหกกลายเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดนะแต่ก็ยังต่ำกว่า ปีต้นปีที่แล้วที่หนึ่งร้อยแปดเข้าใจความหมายนะครับแต่ลองดูปัจจุบันนะราคาน้ำมันแม่งแอบมาเรื่อยๆไม่ได้แอบมาแม่งขึ้นทุกวันเลยเบนซินเนี่ย ราคาน้ำมันดีเซลก็กำลังจะขึ้นแล้วเดี๋ยวราคาแก๊สก็ต้องขึ้น เอฟ ที ค่าไฟ เอฟ ที ก็ต้องมีการปรับเพิ่มขึ้นนะครับหลายๆอย่างเนี่ยมันกำลังจะมาแล้วนักท่องเที่ยวเข้ามาใช่ไหมนักท่องเที่ยวเข้ามาคนไทยก็ฟัน ราคาร้านอาหารเนี่ยแม่งมีแต่จะปรับเพิ่มขึ้นนะฮะฟันอย่างเดียวนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยราคาไอ้ราคาก๋วยเตี๋ยวของเราเนี่ยไอ้ร้อยเจ็ดเนี่ยเดี๋ยวมันจะขยับขึ้น เดี๋ยวมันจะขยับขึ้นในที่สุดครับ นะแล้วถ้าเกิดคุณขยับขึ้นคุณดูเดฐานของปีที่แล้วเห็นป่ะ ราคาเนี่ยมันหล่นลงมาเห็นป่ะ เพราะฉะนั้นราคาของปีนี้เดี๋ยวมันก็จะขึ้นไปสูงกว่าราคาของปีที่แล้วเงินเฟ้อก็จะกลับมาจากติดลบก็จะกลายเป็นบวกในช่วงครึ่งหลังของปีนี้นั่นแหละ ถ้าดูจากรูปนี้เป็นนะเข้าใจความหมายนะถ้าคุณดูจากรูปนี้เป็นคุณจะพบว่าเดี๋ยวเงินเฟ้อก็จะเป็นอย่างที่แบงก์ชาติบอก คือก็จะพลิกกลับมาเป็นบวก โอเคไหมครับ อ่าเดี๋ยวเรื่องนี้เราจะมาวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างจงหนัก นะฮะ นะครับ คุณคุณคมสารบอกว่าคุณปิงคิดเห็นอย่างไรกับการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทครับอย่างแรกเลยผมแม่งเซ็งมากกับเงื่อนไข นะแต่ก็เล่าให้ฟังไปหลายครั้งแล้วเนาะเงื่อนไขก็คือคุณต้องไม่มีเงินเดือนเกิน เจ็ดหมื่น อ่ะ ก็ปีนึงคุณต้องไม่มีรายได้เกิน แปดแสนห้าหมื่น นะครับแล้วก็คุณต้องไม่มีเงินเก็บเกิน ห้าแสน นะครับ ยับเป็ด <laughs> คนในวัยผมเนี่ยนะอายุสี่สิบกว่าเนี่ยมีลูกสองคน จะทำยังไงอ่ะ ถ้าเกิดคุณมีเงินเดือนต่ำกว่า เจ็ดหมื่น คุณอยู่ได้ป่ะ ไม่ได้ถูกไหม ผมอยู่ไม่ได้ นะครับ ค่าเทอมลูกสองคนก็เทอมหนึ่งก็ซัดไปละ หกหมื่น เจ็ดหมื่นเท่าไหร่วะ เจ็ด เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นสามอะครับสองคนรวมกัน เจ็ดหมื่นสาม แล้วปีหนึ่งมีกี่เทอมปีหนึ่งมี สองเทอมใช่ไหมถ้าเกิดคุณมีเงินเดือน เจ็ดหมื่น คุณอยู่ไม่ได้ นะครับแล้วจะไม่แล้วจะมีเงินเก็บแค่ ห้าแสน ก็ต่ำกว่า ห้าแสน มันจะอยู่ยังไงในในกรณีคนที่ เป็นแบบผมนะมีลูกมีอะไรก็ว่ากันไป นะครับ ฉะนั้นแล้วอดอดแดกครับไม่ได้หมื่นหนึ่งครับ แล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าประชากรในประเทศนี้ นะครับ เขาเคยประเมินกันว่าจะมีอยู่ราวๆประมาณห้าแสนห้าห้าห้าสิบหกล้านคน นะหมายถึงว่าที่อายุเกินสิบหกขึ้นไปเนี่ยจะมีอยู่ราวๆประมาณห้าสิบหกล้านคน นะครับในห้าสิบหกล้านคนเนี้ย จะมีคนที่มีเงินเดือนต่ำกว่า เจ็ดหมื่น แล้วก็มีเงินเก็บน้อยกว่า ห้าแสน เนี่ยอยู่ถึงห้าสิบล้านคน อีกหกล้านคนก็ เป็นผู้เสียภาษีนะเป็นผู้มีรายได้ที่ดีนะฮะเป็นผู้ที่มีความจงรักภักดีต่อประเทศนี้เสียภาษีแต่อดแดกนะครับไม่ได้หมื่นหนึ่งนะครับจำเลย แต่โอเคกลับมาว่าเห็นคิดเห็นอย่างไรบ้างกับเงิน หนึ่งหมื่น นะครับ Digital Wallet คำตอบของผมก็คือแน่นอนผมไม่เห็นด้วยอยู่แล้ว นะครับ ไม่เห็นด้วยไม่ใช่ว่าไม่เห็นด้วยที่เอาเงินมากระตุ้นเศรษฐกิจนะครับมากระตุ้นการอุปสงค์เนี่ยไม่ใช่นะผมเห็นด้วยที่จำเป็นที่ต้องมีการกระตุ้นอุปสงค์เพราะตอนนี้อุปสงค์ในบ้านเรามันแย่มากๆนะครับแต่ที่ไม่เห็นด้วยก็เพราะว่ามันมันเยอะเกินไปห้าแสนเนี่ย ห้าแสนล้านเนี่ยมันเยอะเกินไป นะครับถ้าเกิดซอยโครงการเป็นแสนล้านแล้วก็เอามาใช้เป็นคนละครึ่งเนี่ย มันก็กระตุ้นอุปสงค์ได้เหมือนกัน นะครับ เอ่อแต่ถ้าอยู่ดีคุณเทมาห้าแสนล้านแต่ละคนก็เอาไปหมื่นหนึ่งแล้วหมื่นหนึ่งในยุคนี้มันก็ใช้ได้ไม่ได้นานอะไรมาก แค่คุณจ้างพระมา ต้องมาแปะ ลงอะไรนะลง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 อะไรเดียไอ้แปะทองหน้าบ้านคุณต้องโดนจ่ายพันหนึ่งแล้ว <laughs> ยุคนี้แม่งแป๊บๆก็หมดแล้ว เห็นไหมเออเนี่ยหมื่นหนึ่งแล้วเนี่ยคุณจ้างมาคุณนิมนต์มานะครับหลวงพี่ช่วยมาแปะทองที่บ้านผมให้หน่อยนะเออ เวลาหลวงพี่มาผมก็ต้องมีอะไร เอ่อมีใส่บาตรอะไรอยู่แล้วใช่ไหมมีเอ่อกระถางเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมก็ไม่รู้อะ อะไรอ่ะ ไม่รู้เรียกอะไรที่มันมีเป็นกระถางมีถังแล้วก็ใส่ของอ่ะก็ต้องมีมอบให้อยู่แล้วใช่ไหมแต่เจอหลวงพี่เรียกอีกหนึ่งพัน <laughs> คุณเท่ากับว่าได้มาหมื่นหนึ่งคุณเรียกหลวงพี่ได้มาสิบครั้ง นะครับ อ่า โอเคนะคือผมอ่ะไม่สรุปแล้วผมเห็นด้วยกับการที่ต้องมีการกระตุ้นอุปสงค์แต่ไม่เห็นด้วยด้วยเม็ดเงินมันเยอะเกินไปครับห้าแสนล้านเอาไปทำอะไรได้ เยอะมาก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 อ่ะ ห้าแสนล้านเทียบเท่ากับที่จีนเนี่ยเอาไปอุดหนุนอุตสาหกรรมยานยนต์ของเขาอุตสาหกรรม อี วี จนทำให้อุตสาหกรรม อี วี รถของ อี วี ของจีนแม่งออกมามากมายเป็นร้อยร้อยยี่ห้อไม่รู้มีกี่ยี่ห้อบ้างแล้วแม่งก็ตีตลาดทั่วโลกอย่างเงี้ยนะครับเละเทะไปหมดนะครับแต่อะไรก็ตามแต่พอพูดถึงรถ อี วี คุณลองนึกภาพแล้วกัน เออ สับสิ่งใดก็ตามนะครับที่มีคนแห่กันมาทำเยอะๆแล้วมีหลากหลายยี่ห้อแล้วก็แข่งกันที่รูปลักษณ์นะฮะให้ตอบโจทย์นี้เนี่ยคุณคิดว่าคุณภาพมันจะเป็นยังไง มันได้รับเงินอุดหนุนมามันก็รีบผลิตตามที่ได้รับเงินอุดหนุนมา คุณคิดว่าคุณภาพจะเป็นยังไงคิดดีๆนะฮะ แล้วสไตล์ของจากจีนนะครับแถวบ้านเรียกง่ายๆนะครับก็คือฉาบฉวย คำว่าฉาบฉวยก็คือสวยแต่รูปนะฮะแต่จูบขึ้นมาเนี่ยเป็นอย่างไรคุณลองไปสัมผัสเอาระวังให้ดีนะครับ ถ้าเกิดคุณเข้าใจ culture ของความเป็นจีนเข้าใจ culture ของ product จากจีน โอเค product จากจีนมันก็มีตั้งแต่สากกะเบือยันเรือรบอะของดีมันก็มีนะครับแต่ผมไม่เชื่อว่า อี วี จะเป็นของดีจากจีนเพราะว่าแม่งเยอะจัด มันแข่งกันผลิตอะมันได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐบาลอะ มันจะดียังไงอะ ไอ้ที่คุณเห็นดี คือมันเห็นกับตาซึ่งจีนมันฉลาดมันก็ทำให้ทุกอย่างมันดูดีแต่ข้างในคุณรู้ไหมว่ามันคืออะไร ใช่ไหมก็ระมัดระวังให้ดีนะครับสไตล์จากจีนก็ฉาบฉวย การคลังคือทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ภายใต้วินัยการเงินการคลังเป๊ะเลยนะเพียงแต่ว่าแทนที่จะกู้เอามาแล้วเอามาไป เอ่อทำอะไรในที่เรื่องดีๆเนี่ยนะฮะเขาเอาไม่ไปทำเขาอาจจะไปดึงจากงบกลางมา แปลว่าถ้าเกิดประเทศเนี่ยนะครับเกิดประสบภัยพิบัตินะฮะต้องใช้เงินตรงกลางขึ้นมาเนี่ยอาจจะไม่มี คือคุณต้องเข้าใจก่อนนะครับว่างบแต่ละปีเนี่ยมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอย่างแรกเลยคุณต้องมีเป็นงบลงทุนแน่ๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกล็อกไว้ ใช่ไหมครับแต่มันก็มีอีกส่วนหนึ่งอ่ะ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะจะเป็นงบกลางงบกลางไว้ใช้สำหรับเรื่องฉุกเฉิน เช่นถ้าเกิดมีคนไทยนะครับติดอยู่ต่างประเทศแล้วประเทศนั้นๆมีสงครามเราต้องมีเครื่องบินไปรับอะไรเงี้ยเราต้องใช้เงินจากงบกลาง ผมเดาว่าเขาอาจจะดึงเงินจากส่วนนี้บวกกับอะไรดึงเงินจากแต่ละกระทรวงบ้างซึ่งก็คงก็คงดึงมาได้น้อยอะนะนะครับแล้วก็ใช้งบของปีหกเจ็ดงบกลางของปีหกเจ็ดบวกกับงบของปีหกแปด เอามาก้อนหนึ่งแล้วก็เอามาเทกับโครงการนี้ คือสรุปแล้วคือใช้เงินไป ผิดที่ผิดทาง ไม่ถึงขนาดจะต้องกู้เพิ่มมากมายอาจจะต้องกู้จากธกสแต่ก็ไปตั้งงบเพื่อมาจ่ายจ่ายภายในปีสองปีอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหม แต่แต่มันใช้ใช้ผิดวัตถุประสงค์ของเงินนะครับถ้าให้พูดนะ ก็ กลับมาว่าแล้วมันมีความเป็นไปได้ไหมที่โครงการนี้มันจะมันจะล้มพับไปซะก่อนผมก็ยังเชื่อเกินกว่าครึ่งนะฮะเกินกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยว่าไม่เกิดโครงการนี้ ไม่เกิด ไม่เกิดแม้จะบอกว่าใช้เงินใช้อย่างงบปีหกเจ็ดปีหกแปดแล้วได้ตู้กู้ธกสสุดท้ายแล้วผมว่ายังติดขัด นะครับเพราะว่ามันดูมันดูจะใช้งบจากงบจากปีหกเจ็ดจะใช้จากส่วนไหนอ่ะ คือมันไม่มีรายละเอียดในส่วนนี้ไงเขาแค่บอกว่าจะก็น่าจะใช้จากงบปีหกเจ็ด หกแปดแล้วก็ธกสคือมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องยากที่จะเดาเรื่องนี้ตั้งแต่แรกแล้วนะแล้วทำไมตั้งแต่แรกคุณคิดไม่ออกวะ ใช่ไหมครับ เออมันก็น่าจะคิดออกตั้งแต่แรกแล้วก็จะ รวมโครงการเอ่อรวมงบปีหกเจ็ดหกแปดแล้วก็กู้จากธกสให้เป็นก้อนเดียวแล้วก็ปล่อยห้าแสนล้านเนี่ย ก็ยังเชื่อมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าน่าจะไม่รอดนะฮะ แล้วมันเป็นสไตล์ของรัฐบาลอยู่แล้วในตอนนี้ที่คุณจะผัดผ่อนไปเรื่อยๆอ่ะตอนแรกบอกว่าจะได้ใช้ Digital Wallet แน่ๆแน่ๆนะกุมภานี้แน่ๆนี่นี่นี่เมษาแล้วใช่ป่ะอ่ะกุมภาอ่ะไม่ทันไม่เป็นไรอ่ะเลื่อนมาเป็นพฤษภาใช่ไหมแล้วก็จะมีบอกมีประชุมนู่นนั่นนี่กันแล้วก็ออกมาด้วยความที่ได้ข้อสรุปว่าไม่มีข้อสรุปมาเรื่อยๆจนตอนนี้เลื่อนออกไปว่าปลายปีนี้มีแน่ๆแล้วก็แค่บอกว่าแหล่งที่มาคร่าวๆจะมาจาก ปีหกเจ็ดปีหกแปดธกสแต่เชื่อดิเดี๋ยวก็ฟาว เดี๋ยวก็ฟาวครับ นะฮะ เดาว่าเดาว่านะฮะแต่ก่อนที่มันจะฟาวเนี่ย ก่อนที่มันจะฟาวเนี่ยมันจะเป็นตัวสร้างความคาดหวังอยู่แล้ว กลุ่มค้าปลีกเนี่ยมันก็จะได้ประโยชน์จากอีความคาดหวังตรงนี้ ต้องเข้าใจก่อนนะต้องเข้าใจก่อนนะนะครับ คุณบูมูบอกว่าผมว่าต้องเกิดครับนโยบายหาเสียงหลักของเพื่อไทยเขาไม่ยอมให้ล้มหรอกครับ คือเขาไม่ยอมให้ล้มหรอกแต่ผมว่าเขาจะเปลี่ยนท่างงว่าอาจจะเป็น ซอยโครงการถ้าซอยโครงการเป็นไปได้นะครับหรือเปลี่ยนท่าอะไรหลายๆอย่างนะครับน่าจะเป็นในทำนองนั้นคือมันไม่ล้มแต่มันจะมีการเปลี่ยนท่านะครับ แล้วก็ถ้าฝืนทำถ้ายังใช้ท่านี้แล้วฝืนทำก็คุกไงนะครับ ใช่ว่าจะไม่เคยคุกมาก่อนนะมีบทเรียนจากจำนำข้าวมาแล้วนะฮะก็คุกไง นะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ผมขอลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ